ทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับโค้กกลิ่น orange นะครับหรือโค้กกลิ่นส้มแบบ no sugar นะหรือไม่มีน้ำตาลนั่นเอง แต่ก่อนกินเราต้องมาอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับ ซึ่งพี่อันบอกเลยนะพี่อันไม่ชอบส่วนประกอบที่เขาเขียนมาในนี้เพราะว่าอะไรครับเขาเขียนนะครับว่า ส่วนประกอบที่สำคัญ เขียนว่าสารให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับสีธรรมชาติ สารควบคุมความเป็นกรดสารให้ความหวานวัตถุกันเสีย แต่งกลิ่นธรรมชาติ ขอโทษนะครับ คุณไม่บอกว่าปริมาณเท่าไหร่มีน้ำเปล่าเท่าไหร่มีส่วนประกอบอะไรเท่าไหร่เงี้ยพี่อันจะไม่ชอบนะครับ เอาตรงนะ เราจะได้รู้นะครับในฐานะผู้บริโภคว่าเรากินอะไรกันไปแล้วบ้าง โอเคครับ ไม่เป็นไรเรามาชิมรสชาติกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ย แกะออกมานะครับ กินตัวเนี้ยเหมือนกินไงพวกแฟนต้าหรือมะลิหรือไอ้นั่นแหละ มิรินดากลิ่นส้มเลยนะ คือแกะออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเสียงแช่ปุ๊บแล้วกลิ่นออกมากลิ่นอย่างนั้นเลย แต่พอเราลินนะครับ สีมันก็สีโค้กทั่วไปเลยครับ สีดำโอเค เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง หืม เอ้ยทำไมไม่เจอกลิ่นส้มเลย กินไปเนี่ยเป็นโค้กเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหากลิ่นส้มก่อน กินไปสองอึกไม่รู้สึกถึงกลิ่นส้มเลยนะ ใส่มาผิดขวดหรือเปล่า ไม่ประทับใจเอาตรงเลย อย่างแรกอะถ้าถามว่ากลิ่นออกมาเนี่ยกลิ่นส้มโอเค หอมดีแต่ว่า พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยพูดตรงๆเลย มันคือโค้กนั่นเองดังนั้นถ้าพี่หลับตากินนะครับ โดยไม่ดมกลิ่นเนี่ย เดี๋ยวอีกรอบนะคราวนี้จะกั้นหายใจกินนะ เพี้ยนบอกเลยมันคือโค้ก แล้วทำมาเพื่อ เอาตรงๆนะครับกั้นหายใจกินเมื่อกี้ โค้กเลย แต่เวลาคุณเปิดมาเนี่ยเฮ้ยมันมีกลิ่นของที่หอมแบบพวกแฟนต้าแบบมิรินดารสส้มมากเลย แต่มันทำให้เกิดความคาดหวังไงว่าในโค้กเนี่ยที่กินเนี่ยมันจะมีรสชาติของส้มอยู่ด้วย ความจริงไม่มีรสชาติแล้วมันได้แต่กลิ่น คือกั้นหายใจกินเมื่อกี้ โค้กดีๆนี่เอง ก็อ่ะถือว่ามาทำเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดไปแล้วกันนะครับเพราะเขาอาจจะว่าให้ปีนี้ยังไม่ได้ออกรถใหม่มาเลยก็ออกมาสักหน่อยสักรถแล้วกัน แต่ว่ามันก็ได้เงี้ยก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าธรรมดามาก โอเคครับพี่ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ